เท่มากๆเลยค่ะดูค่ะ โอ้โห ช้างน้อยคุกโคลนโอ้โหลุกไม่ขึ้นครับ ช้างน้อยติดโคลน สวัสดีค่ะทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะมีหมอนแก้วน้ำ ปากกระเป๋าเสื้อใครสนใจทักมาได้ที่เพจพลายดาวมงคลหรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ 0 8 0 1 7 3 6 0 8 2 ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ มาอยู่กับเราช่องช้างพลายดาวมงคลและดาวเคียงเดือน Family นะคะ มาอยู่กันใน EP ที่2นะคะช้างน้อยคุกโคลนค่ะ ดูค่ะ หนูดาวเรา เอา ตอนนี้กำลังอึโชว์แม่แม่ FC อยู่นะคะ ดูค่ะขนาดเยี่ยวเบกจูหนูก็ไม่ออกนะคะ ก็ ต้องทำใจละค่ะแม่แม่ FC คะไม่รู้ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์ได้หรือเปล่านะคะนี่ ดูค่ะอ้วนเรา ไม่รู้กินตัวไหนมานะคะวันนี้คึกแต่เช้าเลย สงสัยจะโดนน้ำฝนเมื่อคืนค่ะนี่ อือหืออือหือ ดูค่ะทำท่าอะไรอ้วน ฮะ ทำท่าอะไรลูก สงสัยจะคันค่ะ เรื่องตอไม้นี่ถ้ามีตอไม้ต้องยกให้ดาวนะคะ ชอบมากค่ะชอบปีนป่ายชอบเล่นเด็กดื้อ ถ้าเป็นคนเขาบอกว่าเด็กดื้อนี่คือเด็กฉลาดนะคะฉลาดไปทุกเรื่อง หมูดาวเราเหมือนกันค่ะ ลุกไม่ขึ้นแล้วค่ะ FC เอาแล้วครับ หาวิธีลุกอ้าวตัวใหญ่เกินค่ะอ้าว อ้าวโอ้ทำให้แม่ใจหายอยู่เรื่อยเลยอีกนี่ พอโดนน้ำเป็นไม่ได้นะคะอ้วนเราจะชอบถู เราไม่ได้ขังคอกเขาไว้ 24 ชั่วโมงนะคะนี่เราคือเราปล่อยออกมาให้เล่นข้างนอกด้วยนะคะ ให้มาออกกำลังกายตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ ตอนกลางวันหมูดาวก็ต้องเข้าไปในโรงช้างในคอกเพื่อต้อนรับ FC นะคะท่านใดมาเยี่ยมก็จะสังเกตเห็นว่าหมูดาวอยู่ในคอกนะคะแต่ว่าตอนเย็นกับตอนเช้าคุณพ่อคุณแม่ก็พาออกมาเล่นข้างนอกนะคะ น่านหางร่วงหมดแล้วนะ เออ ร่วงหมดแล้วครับร่วงหมดแล้วครับเห็นไหมนั่นมันจะหมดแล้วนะ เรียกร้องความสนใจ ให้พี่ขาวกับพี่หลงไปเล่นด้วยพี่หลงออกมาเลยอย่าเข้าไปในบ้าน นู่นค่ะพี่หลง จะเข้าไปในบ้านนะคะ ทำอะไรครับ โอ้โหดูท่าถูต้นไม้เขานะคะ สุดยอด อือหือ อือหือ ยิ้มแฉ่ง ยิ้มแฉ่งใส่ FC อีก ยิ้มแฉ่งอีก งาจะหักแล้วไปแทงต้นไม้ทำไมลูก หืม งาน้อยๆอ่ะหนูอ่ะจะหักอ่ะ ไงครับ ถ้าเกิดว่าหนูดาวหลุดนี้ใครจะช่วยแม่จับเนี่ยฮะ แม่จะเอาหนูอยู่ไหม แรงหนูก็เยอะเหมือนกันนะ คุณแม่จะจับหนูได้ไหมนี่ ดูครับ ดูครับ โอ้โห ท่าเกาหลังนี่โคตรเท่เลย อ้วนเอ้ย ดูค่ะ โอ้โห ดูค่ะนั่ง โอ้ย ไอ้พระเอกเอ้ย พี่หลงระวัง แม่ว่าจะสอยขาหลังซะหน่อยพี่หลงก็เร็ว เข้าไปหาน้องดาวไป เข้าไปหาน้องดาวไป เร็ว อ่ะหมุนหมุนหมุนครับอ่ะหมุนหมุนหมุนอ่ะหมุนก่อนเลยเร็ว หมุนงวงก่อนเร็วหมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุนเชอะอ่ะหมุนหมุนหมุนก่อนเลยคนเก่งเร็วเร็วอ่ะหมุนโชว์ FC หน่อยเชไม่หมุนครับผมงอน คุณพ่อไม่พาผมไปหาสาวครับผมงอน คุณพ่อมัวแต่ไปปลูกหญ้าครับไม่สนใจผมเอาหมุนก่อนเร็วหมุนหมุนหมุนอ่ะโยกโยกโยกโอ้โหผมจะโยกได้ที่ไหนแล้วผมคัน ดูท่าคันเขานะคะเท่มากๆเลยค่ะดูค่ะ โอ้โห ช้างน้อยคุกโคลนโอ้โหลุกไม่ขึ้นครับ ช้างน้อยติดโคลน จะบอกว่าช้างน้อยหรือช้างอะไรเนี่ย จะบอกว่าตัวน้อยก็ไม่ใช่ จะบอกว่าตัวใหญ่ก็ไม่เชิง บอกเป็นลูกหมูดีกว่านะอ้วนเนาะ โอ้โห นี่ไงครับ เป็นไงครับ อาการมันเป็นยังไง สุดยอดเลยอ้วนเอ้ย เล่นอะไรก็ทุ่มเทไปหมดนะลูกเนาะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เราช่องช้างพายดาวมงคล และดาวเคียงเดือน Family นะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ